สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My G C H นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำช่อง Nut N C P C H นะครับผมทำเกี่ยวกับแคสเกม Overwatch นะครับ แล้วก็เกมแนวแอนิเมชันแฟนตาซีนะครับ เกม ROV นะครับ โอ้โห แล้วก็เกม Minecraft นะครับ มากมาย สาวกเกมเมอร์ Overwatch นะครับ ห้ามพลาดเลยครับ นี่ครับ ช่องนี้เลยนะครับ Nut N P C N C P นะครับ Overwatch Minecraft ROV Battlefield World of Warship นะครับ เอฟ ซี Gamer นะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้เลยครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สุดยอดมากเลยครับ